หน้าบ้านลุงโฮนะครับนี่คือหน้าบ้านลุงโฮนะครับนี่
นี่อย่างเดียวไม่มองกล้อง
อืม
เอานั่งตรงนี้มา
คนนะตระกูลนี้มาจากจีนเข้าเวียดนาม1,200 กว่าปีแล้ว คือตอนนั้น
ฮานอยค่ะ
อ๋อก็เลยกลับมาดู
ค่ะคุณสุทธิชัยหยุ่นเลยมาตามหาครอบครัวเรา
เนี่ยร้านเนี่ยสุกฟิน
พ่อเลยยอมเปิดเผยขึ้นมา
คือตรง
พอสื่อลงรัฐบาลเวียดนามยอมรับ
ส่วนของบ้านลุงโฮนะครับนี่มีถ้วยชานะครับ
เมื่อ 2543 รัฐบาลเวียดนามเลยส่งรัฐมนตรีมหาดไทยกับนายกมาที่นี่ค่ะ
อืม
อืมอืม
ถ้าอะไรนะ
นี่กล้องฟินเหรอ
ใช่ค่ะบ้องปิ่น
เขากล้องมาถ่ายฟินนะกล้องฟิน
นี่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 ครับนี่ครับ
เนี่ยถ่ายอันนี้
แล้วข้างในเป็นอะไรฮะ
นี่คือส่วนในบ้านของลุงโฮนะครับ
ความที่ครอบครัวหนูไม่มีรายได้จากรัฐบาลช่วยเหลือ
อืม
บ้านหนูเองค่ะหนูเลยไปซื้อของที่ระลึกอยู่ในบ้านมาขายค่ะ
อ๋อ
ถ้าเราทำแทบตายแต่ประวัติศาสตร์ไปทำอีกที่หนึ่งเพื่องบประมาณลงค่ะ ไม่ได้ลงที่นี่นะลงของปลอมแทนค่ะ
ที่ไหนนะ
ใกล้ๆ300 เมตรนี้
อ๋อที่
ทางจังหวัดไปก๊อปปี้ไว้ค่ะให้อบตมาก๊อปบ้านลุงโฮหลังนี้ไปปลอมให้เขาค่ะ
นี่นะครับ
ให้ปลอมกลุ่มไทยใหม่เพิ่งได้สัญชาติไทยค่ะแล้วก็พอปลอม
อันนี้คือส่วนของยุ้งฉาง
ก็เป็นเพราะอะไรล่ะคะ
อ๋อ
เราต้องย้อนอดีตด้วยเพราะความโลภ งบประมาณภูเขาทั้งลูกยังบิ่นเลยค่ะ
อืม
นับภาษาอะไร ประวัติศาสตร์ของตัวเองก็ไม่ใช่แต่เพื่อเงินสักอย่างค่ะ
นี่ปู่หรือพ่อ
ปู่หนูอยู่นี่ค่ะ ภาพทุกภาพคือลูกลุงโฮทั้งหมดค่ะแต่ปู่หนูชื่อวอตังดายอยู่นี่ค่ะคนนี้แหละเป็นคนหาแผ่นดินกู้ชาติค่ะถ้าไม่ได้คนนี้นะประวัติศาสตร์กู้ชาติยวนจุดตรงนี้จะไม่มีค่ะ เพราะเป็นคนนี้เป็นคนหาแผ่นดิน
อืม
คือปู่หนูแต่ปู่มาได้เมียที่นี่คือย่าหนูค่ะ
อ่ะแล้ว
ถ้าไม่ได้ย่าช่วยเหลือนะพี่น้องปู่มาได้ไงจากยวน
อืม
แล้วลุงโฮมาจากฝรั่งเศสได้ไงพ่อลุงโฮไปเรียนหนังสือ เมื่อ100 ปีที่แล้วลุงโฮจะมานครพนม
อ่ะแล้วรัฐบาลเวียดนามตอนนี้เขามาให้มาสนับสนุนอะไรหนูกับครอบครัว
ไม่มีค่ะปัจจุบันสถานทูตเวียดนามต้องไปลงกับกลุ่มไทยใหม่เพื่อได้งบประมาณ
โวยเลยโวยเลยโวย
อะไรเหรอคะ
โวยเลยโวย
ไม่หาไม่โวยหรอกค่ะกฎหมายไทยไม่ได้หรอกค่ะมีแต่กฎแห่งกรรมเท่านั้นแหละค่ะ พี่ก็รู้นี่กฎหมายไทยอ่ะ เราน่ะเคารพกฎหมายค่ะแต่คนของรัฐน่ะเคารพไหม <laughs> เด็กไม่เรียบร้อย เพราะเราทุกอย่างเราทำถูกกฎหมายหมดแต่คนของรัฐน่ะต้องการงบ
เป็นผู้รู้นะ
เราไม่มีเงินให้เขาเลยต้องเอาเงินมา
เห็น เห็นเมื่อกี้ขับรถผ่านไปเห็นเพิ่มเลยแต่ปิดอยู่ไม่ให้เข้า
เขาเปิดเดือนหน้าค่ะ
เปิดอะไร
อ๋อเห็นพวกนี้ที่
เปิดอนุสรณ์คือเขาปิดมา6 เดือนแล้วจ้ะ
เหรอ
จ้ะหนูเพิ่งเปิดเอง
อ๋อ
ของหนูก็เปิดเพิ่งเปิด
แล้ว แล้วพรุ่งนี้เขามีงานอะไรอ่ะ
คืองี้
เห็นเขาทำงาน
ถ้าปีชาติไม่เคยจัดสัมพันธ์ไมตรีไทยเวียดนามเลย
เออเออ
จัดปี45ตอนโควิดนี่นะ แทนที่จัดตอนที่ไม่มีโควิดก็จัดก็ได้ มาปลูกต้นไม้ค่ะกงสุลอยู่ไปอีกที่หนึ่งจังหวัดทำค่ะ
อันนี้ที่ของเรา
ใช่ค่ะ พ่อย่านี้เป็นคนตั้งหมู่บ้านเองเมื่อรัชกาลที่5ค่ะ
รัชกาลที่ห้ารูปหนึ่ง
นั่นของลุงโฮค่ะไม่ใช่รัชกาลที่5เพราะลุงโฮหน้าตามันเหมือน
ก็เหมือน
นี่คือส่วนในบ้านหลวงโฮ
เดินไม่ไกลนะเดินไม่ไปหรอก
นี่ห้องนอน
ว่า
มาห้องกลับไปมาห้องทำอาหารหรือเปล่า
เออคุณจะไปห้องน้ำอยู่ไหน
อยู่ในบ้านค่ะมาจากกรุงเทพอันนี้เป็นคนจีนนะคนเวียด
คนไทยค่ะคนจีนคนจีน
ท่าน
คนเชื้อสายจีนค่ะ
มันพูดไม่เป็นอะสมัยนี้
ใช่ไม่เป็น
เนี่ยพูดจีนกันไม่เป็น
หนูยังพูดยวนเป็นแต่ภาษาจีนได้แต่แต้จิ๋วนิดหน่อย
อืม
เอ้ยมันนี่เป็นอย่างคือหุ่นดีแท้
หุ่นดีหยังมันก็จะอ้วนขึ้นอยู่เด็กอ
ก็อ้วนไหน
นี่
อกแต่ท้องอยู่เดี๋ยวนี้
ก็อ้วนหนูเห็นจีใส่ชุดงามงาม
นี่ไม่ใช่ น้ำหนักที่ขึ้นไม่เคยลงนะไม่เคยลดเพราะว่าน้ำหนัก
เดี๋ยวเห็นช้างนะครับยังมีช้าง
ถ้าไปบอกว่าผอมนะบอกผอมเพราะว่ามันไม่เคย
สั่น
ไม่รู้ยังไม่เดิน
ตอนนี้ก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบ
ต้นจำไม่ได้
นี่คือบ้านสวนของบ้านลุงโฮนะครับนี่ นี่คือ
อุ้ยก็อาม่า ไปรับอาม่ากันหมดเลย
นี่ก็คือ นี่คือโฮจิมินห์นะครับ
มีเสื้อนะครับ
นี่เสื้อ
ไม่ต้องอาม่า
นี่เป็นคนสามารถในสงครามเวียดนาม โฮจิมินห์ ตั้งแต่อายุ3 ปีนะครับเนี่ยคืออายุของโฮจิมินห์ครับนี่
มาดูตรงนั้นดิ มาดูนี้กันดิ ป้าเห็นใครเดินมาไหม
นี่ก็คือ โอ้นะครับนี่ ก็คือหมวกสวยครับนี่
เนี่ยครับมีการตั้งฐานต้นไม้ด้วย
ลึกนะเขาออกมาซื้อหมวกเวียดนามอยู่นะครับนี่
อุ้ยใส่ไม่เป็น
หมวกเท่มากให้ลอง ใส่ให้คนดูดิ เหมือนอาหารเวียดนามเลยนะผู้ชม
อุ้ยใส่ไม่เป็นป้าไอ้ห้องคนนี้ใส่อะไร ใส่ทำไม
ป้ารถเข็นออกมาแล้วนะป้า
เฮียมีใบย่อยเปล่าคะ
ไม่มี งั้นเดี๋ยวโอนก็ได้
โอนก็ได้
นี่เท่มากเลย คนเวียดนามป่านนี้เนี่ย ไปนี่
เฮียก็น่าจะตีหัวคุณไม่เข้าเลย
เดิน
เฮียต้องตีหัวคุณเข้าไหม
น่าไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
มีน้ำเต้าด้วยนะ
น้ำเต้าอะไร
มีบ้านโฮจิมินห์จะไปดูไหม
แล้วก็
อะไรเนี่ย ไปดูกัน
มาแล้วครับนี่หมวก นี่เราก็มีหมวกสองอันนะครับนี่มีตาเวียดนาม